มาดูความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตอร์เตของฟิลิปปินส์นะคะหลังจากที่เดินทางกลับมาจากการประชุมอาเซียน summit ที่สปป.ลาวตอนนี้อยู่ที่กรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซียนะคะและก็ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าวาทกรรมลูกโสเภณีที่เขาพูดและทำความไม่พอใจต่อประธานาธิบดีบารักโอบามานี่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดค่ะแต่ในการแถลงครั้งเดียวกันนี้นะคะก็กลับสร้างศัตรูใหม่ด้วยเหมือนกันเพราะว่าไปบอกเลขาธิการสหประชาชาติบันคีมูลเรียกว่าเป็นคนโง่ค่ะที่พูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนในฟิลิปปินส์นะคะ
อ้าว ครับ
กลายมาเป็นประเด็นใหม่แล้วค่ะเพราะว่าหลังจากที่เดินทางเยือนกรุงจาการ์ตานี้บอกว่าไม่เคยดูหมิ่นนายโอบามามาก่อนและตอนนี้ก็กำลังรอการตอบสนองของผู้นำสหรัฐอยู่และยืนกรานว่าคำดูหมิ่นนี้เขาไม่ได้ถึงหมายถึงประธานาธิบดีโอบามาค่ะท้าด้วยนะคะบอกให้ทุกคนไปเช็ควิดีโอย้อนหลังดูก็ได้
ฮะ
ค่ะแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นอีกไม่นานค่ะกลับไปตำหนิเลขาธิการ UN ในบันคีมูลว่าเป็นคนโง่ด้วยภาษาตากาล็อกค่ะหลังจากที่บันคีมูลได้พูดถึงเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนในฟิลิปปินส์หลายสัปดาห์ก่อนที่สปป.ลาวค่ะ
ครับดูเตอร์เต้นี่เป็นประธานาธิบดีของอาเซียนที่ถูกจับตามากที่สุดคนหนึ่งด้วยความบู๊ล้างผลาญแล้วก็สไตล์การพูดแบบนี้ตลอดนะครับ
ค่ะ